เหรอ
ยาวๆ
ม .3นี่เขายังไม่เปิดหรอก
เฮ้ย มันดังไหมท่อรถเรานะ
ไม่ดัง ไม่หวาน
เองเห็นตำรวจเองดีใจไหมเนี่ย
ก็
ดีใจไหม
ดีใจ
ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ได้
อ้าว
เออ
แค่มองหน้า
ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่กลัวนะ
ใช่
แล้วมันผิดไหมเนี่ย
ครับผม
ผิดไหมเนี่ย
ก็ ผมไม่รู้ว่าท่อดังหรือไม่ดัง
มันก็ไม่ดังแล้ว
ลองสตาร์ทดูก็ได้ครับ
เฮ้ยรถแรงไหมรถแรงไหมเนี่ย
เน้นสวยครับ
รถแรงไหมนะ
เน้นสวยเน้นสวยคือ
ขี่ได้เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
200ไหมถึงไหม
ไม่มี
โอ้โห
ไม้วัดอีก
ไม่ก็ไม่มี จะไปดูอะไรเนี่ย
ขับแล้วมันฟิวหาย
นะ
ขับแล้วมันฟิวหาย
ขับจนปิวหาย
ขับรถปิว
แรงว่ารถแรงจริงเนี่ย
ว่า
แล้วไอ้เนี่ยล่ะข้างๆนี่ก็ปิวเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าหายไปไหน
<laughs> ขับเร็วจัด
อ๋อคือขี่มาเร็วใช่ไหม
ก็
ใจถึงนี่หว่า
พอได้
ไอ้ยังไงจะปล่อยให้น้องไปหาแฟนหรือยังไงเนี่ย
แล้ว ได้หมอบไหมเนี่ยเวลาบิดหมอบไหม
ก็ เดี๋ยวนี้ไม่ครับตอนนี้กลับเร็วไม่ได้อยู่ถึงกลางคืน
แซงไหมในพวก10 ล้อแรงๆเนี่ยแซงไหม
ก็ บางทีก็ มีบางทีครับแต่บางทีก็ไม่แซง บางทีก็ปล่อยให้เขาไปก่อนใจเย็น ใจเย็นอยู่
เคยแข่งไหมเนี่ย
เคยแข่งครับ ถามว่าเคยไหมก็เคยอยู่
ชอบเองเหรอตรงมันที่ขี่จนฟิวหายเลยข้างๆนี่ไฟข้างเหมือนกันนะเนี่ย
ไปครับ ก็
กระจกเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นครับกระจกมันผมมันใส่ไม่ได้อะ
หรือตกหลุมหรืออะไร
มันกระจกผมมันหายไปไหนไม่รู้ แต่ถามว่าไม่หายนี่หายจริงๆนะหายจริง
หายจริงไหมเนี่ยเองอำหรือเองพูดจริง
จริงๆผมพูดจริงครับ
โอ้โห
ผมพูดจริงผมไม่ได้ตั้งใจผมพูดจริง
มาเจอคนตลกก็อย่างเงี้ยนะ แล้วขี่จนไม่หาย
ครับ
แล้วกระจกนี่หายธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติ
มัน
หรือถอดเอง
ตอนแรกมันไม่ใช่ปั๊มมันเนี่ยปั๊มผม ใช่ปะตอนแรกผมมันไม่ใช่ปั๊มมันนี้ครับ
อ๋อ
ตอนแรกผมไม่ใช่ปั๊มมันนี้ผมเปลี่ยนปั๊มแล้วทีนี้ ผมตั้งไว้เนี่ยเพื่อผมไม่เดินชนอันนี้แม่งหักก็เลย ทีนี้มันหักครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็เลยเป็นแบบนี้เกิดกระจกไม่ค่อยมี
กระจกนี่
กระจกไม่มี
อ๋อนึกว่าฟิวหาย
<laughs>
แล้วข้างๆไงล่ะไปดูฝั่งนั้นหน่อย
ให้ผมมารีวิวเหรอ
เออรีวิว
ก็
มันแรงไหมเนี่ย
รีวิวให้ตำรวจ
เออ
เหงื่อตก มันผม
อันนี้ยึดไว้เฉยๆด้วยว่าเป็นเกียร์โยง
อันนี้ ครับ อันนี้ผมยึดไว้ นี่มันขยับได้
เฮ้ยพูดอะไรวะไม่รู้เรื่องนะ
ครับ ไออันนี้นะครับอันนี้มันยึดไว้ครับผมยึดไว้เอง
อ๋อ จะรีวิวใช่ไหมเนี่ย
ขอมาก็จัดให้ครับ
เอา เอาแล้วเครื่องอะทำไหมเครื่องอะ
เครื่องไม่ทำครับ
ไอ้ฝาเขียวฝาแดงฝาอะไรฝาน้ำเงินเนี่ยมันอะไร
นะครับ อ๋อสารน้ำเงินเนี่ย ไอให้เขาดูข้างในให้มันมีเสียง
มันจะแรงไหมถ้าเปลี่ยน
มันไม่รู้ครับเขาทำให้ผมไม่ได้ไปดู
พี่ศึกษานะ
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าแล้วเบรกหน้ามีไหมนี่เบรกหน้า
เวน่ามีครับนี่ เรียกหลังตรงนี้ครับ
เอา
ต่างกับคู่เลยไหม
หลุดไปได้ไงว่าขี่แรงขนาดนั้น
ไม่รู้เลย หันมาอีกทีก็หายไปแล้วครับ
โอ้ เอาเช็ดด้วยโอ้เสียรักรถ รักจัดเลยเนี่ย
พอ
พอยัง
ตอนนี้ตกเท่าไหร่นะ แต่งมาแล้วตกเท่าไหร่
นะครับ
แต่งรวมๆแล้วราคาเท่าไหร่ ถึงหมื่นนะ
เองตั้งขึ้นนี่คือจะรีวิวเลยใช่ไหมเนี่ยโดยตรงเลยใช่ไหม
พร้อมครับ
โอ้โห
รถสวยรถสวย
เอา
ประวัติศาสตร์ต้องรีวิวให้ตำรวจ
รถสวย
เอาท่อละท่อละ
พอ
อ๋อไหนไหนเองอยากรีวิวเอารีวิวเอา
โอ้ ผมเหงื่อตกแล้ว ผมจะไปหาแฟนแล้วผมเหงื่อตกแล้ว
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น <laughs> แฟนเองยังไม่ถามไปไหนนานไง
ผมจะว่ารีวิวรถให้ตำรวจอยู่
รีวิวรถให้ตำรวจอยู่
มันเป็นตำนานนะทีนี้
ปิดตำนานเลยครับ ตำนานรีวิวรถให้ตำรวจ
รถแรงไหมเอาสรุปถามจริงๆเอา
ก็ถามว่าเกิน120ไหมเกินอยู่ครับ
105เลยได้ไหม
ไม่ถึงครับ105ประมาณ 120 103ประมาณนี้ครับ
ไม่ถึง
ผม ไอตอนที่ตอนแรกผมจะทำรถแรงครับแต่เพื่อนผมมาเสียซะก่อนเสียตอนหน้าเลยครับ
เลยจบเลยชีวิตเด็กแว้น
จบแบบ
เออ
จบแบบ
เราคิดได้เลยใช่ไหม
พอมาพอเพื่อนขี่ไปเพราะเพื่อนมันขี่แรงครับผมก็ถามผมบีบนะผมบีบครับผมติดตามไปตอนนี้รถผมมันช้าเลยค่อยขี่ตามไปกันค่อยไปเดี๋ยวก็ถึง ขอไปท่านแรก
อ่า
รถเก๋งมันปาดหน้าเพื่อนผม รถแม่งหมุนกลาง ถนนเลยครับเพื่อนผมก็
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม
ล้อเหยียบครับ
แล้วเรามีอะไรฝากถึงชาวแก๊งบ้างไหม ว่าการขี่รถเร็วมันดีหรือเปล่า
มันดีไหมขี่รถเร็วรถซิ่งมันดีไหม
อ่า
มันไม่ดีหรอกครับ
อ่า
ผมว่าค่อยไปดีกว่า ช้าเร็วก็ถึงเหมือนกันนะครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ อันนี้ไม่ได้เตรียมใช่ไหม
เราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียมกันใช่ไหมเนี่ย
คิดสดครับคิดสด
เดี๋ยวไอ เราเป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ต้องนั่งทำใจ ไม่ได้
รีวิวครั้งแรกรีวิวรถให้ตำรวจ และผมจำมันจนตายแล้วรีวิวรถให้ตำรวจ